สั่นนะ
อันนี้ช่องไหนเป็นไปติดตาม
อ่าช่อง
อืมได้ FC อีกแล้วค่ะ ได้ FC แล้ว นี่นะคะ ตลาด
สบายดี สวัสดีค่ะ พี่พี FC ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของน้องขวัญ น้องขวัญก็จะได้ไปเที่ยวแล้วนะคะทุกคนไหม หรือว่าจะดินดำ <laughs> นานๆที่เราได้หยุดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาหยุด เราก็จะไปเที่ยวหาพี่สาว ตอนเช้าๆนี่ก็อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เราจะนั่งยังไม่มีแท็กซี่ สวัสดีค่ะ <laughs> อยู่ถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ ไปเที่ยวดินแดงค่ะ ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์คนไม่ค่อยเยอะ เรากำลังจะนั่ง เรากำลังจะเดินไป ขึ้นมา จะให้ดูบรรยากาศ ตอนเช้าๆ ดู แต่วันอาทิตย์รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ค่ะทุกคน บรรยากาศตอนเช้า ก็จะประมาณนี้ วันนี้ วันนี้ตอนเช้าแดดไม่ค่อยมี แดดยังไม่มี
แต่แท็กซี่ไปหลายคันแล้วก็บ่มา
แท็กซี่ผ่านเยอะ แต่ว่ายังมัน ไม่ว่าง จุดที่น้องขวัญอยู่นะคะทุกคน อยู่หน้าปากซอย รอรถหน้าปากซอย ว่างไหมเนาะคันนี้ว่างไหมเนาะ <laughs> จ้า <laughs> คันนี้ก็ไม่รถมาแล้วค่ะ ไป ถึงแล้วนะคะทุกคนดินแดงนะคะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าซอย ไปหาพี่สาวกัน ตอนนี้ยังไม่เจอนะคะ เดินไปเรื่อยๆ เอาอะไร <laughs> มันตอนเช้าเขาไม่ได้ขายนี่
อ๋อ เดี๋ยวพอดีไปถามเราในซอยอะไรวะ
ปั่นอะโวคาโดเหรอ แก้วเท่าไหร่คะ
สี่สิบห้าจ้ะ
เอา เอาไหมเนาะ
ที่ซอยซอยปรารถนาสองทับห้าพี่มันไปทางไหนนะ
นี่อยู่ซอยนี้แหละเดียว
เขา
จ้ะเดินเข้าไปเรื่อยๆอ๋อจ้ะ ก็ไปเรื่อยๆก็จะมีทับหนึ่งทับสองทับสาม
เอาให้หนูแก้วหนึ่งนะคะ
คุ้นๆแต่ไม่แน่ใจ เข้ามานานแล้ว
ใส่มะพร้าวเหรอ
ไม่รู้จะเอาอะโวคาโดพี่เขาจะใส่ไม่ใส่ไม่รู้
อ๋อ อ๋อปั่นมะคาโดเฉยๆ
ขายยังขายไหมคะ
<laughs> ถ่ายแล้ว <laughs> ฉันถ่ายนานแล้วค่ะคุณพี่
หาเพื่อนเหรอคะ
มาหาน้องค่ะ
แวะซื้อน้ำปั่นอะโวคาโด วันนี้วันอาทิตย์ไม่ได้เปิดร้าน อันนี้มันเป็นตลาดเหรอคะ
วันนี้มาเช้าบางวันก็มาสาย
อ๋อ เห็นแต่ละร้านไม่ค่อยได้เปิด
จ้าแต่ร้านเปิดไม่ตรงกัน
อ๋อ
อันนี้รวมหรือแยกคะ
แยกค่ะ เรามาด้วยกันแต่เราแยกกัน
เรื่องใหญ่แล้วต้องแยกกันค่ะ
<laughs> เรื่องตังเรื่องตังเราแยกกัน
ค่ะ
ขายดีไหมคะวันธรรมดา
ไม่ค่อยดีเดี๋ยวนี้เงียบ
ไม่ค่อยดี อ๋อเงียบเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ
คนเดินน้อย
คนเดินไม่ค่อยเยอะ อะโวคาโดปั่นอะโวคาโดน่ากินจังทุกคน ว้าว นี่แก้วนี้ของเรา <laughs> หนูถ่ายคลิปค่ะ ว้าว เต็มเลย เยอะมาก อ่ะถือกล้องสิ ถือกล้องสิ จะจ่ายตังค์ให้พี่เขา จับอย่าจับให้มันสั่นนะ
อันนี้ช่องไหนเป็นไปติดตาม
อ่าช่อง
เฟซ
ยูทูบ
อืมได้ FC อีกแล้วค่ะ
อ่าขวัญสาวสวรรค์เขต
ได้เอฟซีแล้ว
อ๋อ
อ่า
นี่นะคะ ตลาด
ทำ
ตลาดดินแดงค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
พี่หงจะไปไหนมานี่
อ้าวเดี๋ยวให้ให้ดูรถ อ่า ซื้อน้ำปั่นค่ะ อะโวคาโด อร่อยเปล่า อร่อยไหม รับรองอร่อย
อืม
อืม
อร่อยทุกคน
ร้านนี้เด้อ
ร้านพี่เขาอร่อยมาก
ร้านนี้อย่างเนาะ
ร้านอะไรหรอคะ
พี่คะแม่ค้า
ร้านชื่ออะไร
ชื่อชื่อแดง
พี่แดง
ร้านพี่แดง
แดงน้ำปั่นจ้า
ร้านพี่แดงน้ำปั่นดินแดง
ร้านพี่แดงน้ำปั่นนะคะทุกคน
ซอยสิบสี่
มี มีปั่นอะโวคาโดแล้วก็ปั่นแตงโมปั่นมะพร้าว แก้วละสี่สิบห้าบาทเยอะมากทุกคน อร่อย อยู่ตรงแยกอะไรคะแยกสี่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เหรอ อันนี้อันนี้ของพี่ปากซอยเลยยังไม่ได้เข้าแยก
อ๋อ
อันนู้นจะเริ่มเริ่มแยกแยกสอง
อ๋อ ปากซอยสิบสี่ใช่ไหมพี่
ได้
ปากซอยสิบสี่
อืม
ปากซอยสิบสี่ ดินแดง
จ้ะ
อ๋อปากซอยสิบสี่ดินแดงนะคะคุณพี่ พี่พี
ค่ะ
เอฟ ซีทุกคน
ค่ะที่ฉันรู้ค่ะ
ใช่ กำลังทำยูทูบ
ค่ะ
รีวิวประเทศไทย ท่องเที่ยว
ค่ะ
แบบว่าชอบชอบประเทศไทยแล้วก็ไปรีวิวตรงนั้น ถ้าใครสนใจอยากมากินน้ำร้านพี่ก็ได้นะคะ
ได้ปะ
เข้ามาอุดหนุนพี่เขาได้
ไปยัง เก็บยัง
โอ้เก่งเนาะ
หนูขอหนูขอถ่ายหนูขอถ่ายถ่ายถ่ายรูปกับพี่ได้ไหมอ่ะ พี่พี่กดกดกล้องให้หน่อย นี่นี่ไม่ต้องกดออกนะกดตรงนี้
ถ่ายรูปด้วยเหรอ
ใช่
โอเค อ่า
เออเราจะไปทำดูน้ำกดตรงนี้
อืม นี่นะ
อย่าเพิ่งเออ
อ่าได้ค่ะ
โอเค
อ่า
ขอบคุณนะคะ
อ๋อไปเที่ยวหลายที่เลยเนาะ
ใช่ใช่
ได้ เอฟ ซี แล้ว
เริ่มทำได้ใน TikTok
อ๋อเก่งเก่งพี่ยังทำไม่เป็น
อืม
เป็นก็บอกมีรายได้มีอะไรด้วย
ใช่ใช่มันมีรายได้ มากเป็นของประมาณทำคน ก็คือ แต่ชั่วโมงค่ะชั่วโมง ก็ค่ะเป็น น้อยน้อยปีกว่าค่ะ
เนาะไอ้ริมคันนี่แหละยาก
ใช่ใช่ค่ะ เราต้องพยายาม
เนาะ
คือว่าพยายามสุดๆ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ไป เอ้ย น้ำปั่นพี่เขาอร่อยมากทุกคน ดินแดงซอยสิบสี่นะคะอันนี้มีข้าวเหนียวด้วยนะคุณพี่
เซเว่น จะกินเหรอ นั่นไหนอยากกินอย่างเพื่อนตามอ่ะ
นี่กินส้มตำ
เซเว่นมีสองเซเว่นมีตั้งหลายเซเว่น
นี่เราจะเข้าซอยไหน เอาเดินเข้าไปซอยนี้เหรอ ประชาสงเคราะห์สิบสี่แยกสอง เรามาครั้งแรกเราก็จะ หลงทางไหมเนาะ อ้าวไม่ใช่ตึกนี้เหรอ <laughs> กำลังจะเดินเข้า
สองทับห้า
ตรงนี้ก็มีโรงเรียนเนาะใช่ไหมตรงนี้โรงเรียน เราเดินไปไกลไหม เราเดินไปไกลหรือเปล่า โอ้นะคะทุกคนบรรยากาศอยู่ในซอยนะคะ ยังไม่ได้ถึงห้องนะคะ กำลังเดิน
ที่ลงนี่ไม่ใช่อะไรนะที่ลงแท็กซี่ฉันไม่ไหว
ไม่ไหว
ย่างจะไม่ย่างขา
เสร็จยังคะ
ยังไม่เสร็จก็ไปก่อน
วาย อดเลย แยก ซอยประชาสงเคราะห์สิบสี่ทับห้า เอ้ยสองทับห้า ตึกไหนคะตึกไหนคะ
ลำยอง
กลัวรถเสียวดาก เออ โอ้ย สะดุด ไหนอะ
มันต้องไปสุดซอยเหรอ
ตึกสีเขียวนี่เหรอ ตึกสีอะไร
เรามากินสองคนแล้วก็กินแค่ปิ้งไก่ก็พอละมั้ง
งามอ่ะนะ ยังไงเขามีเครื่องจะคงจะผ้าเลย
เออ มาครั้งแรกก็พาลงซะแล้ว
เออจำไว้อยู่ มันก็ละตึกไง คนละตึก
โอ้ศาลพระภูมิคือใหญ่มากเลย
คนละตึกกับพวกมันอยู่กับพี่
โอ้
โอ้ยคืองามแท้ มันคนละตึกนี่ว่าอะไรกันละ
โอ้ย ลูกกาอย่างไหมสะอาด
คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย